ทางบนน้องไส้ยังน้องไส้
ต้มมัน ไม่ยังกว่า
ต้มในมีแล้วก็นึ่งข้าวน้ำพี่น้องไง
ครับไม่
สรุปแล้วเจ้าเลี้ยงเอาแล้วที่นี่
อันนี้ก็
ลูกข่อยมาอันนี้ขาวๆนั่น
เลี้ยงเอาครับบัดนี้บ่อนเข้าทางอันป้องนี่
เปิ้นมาดแต่ว่า
บ่ จังไหนก็เฮ็ด
เข้าทางไหนวะเนี่ย
ปีนขึ้นได้เลยแหม
ปีนแบบไหนบ่ให้พี่น้องฟังดู
อันเดียวนี่เป็น หัวเขามันเป็นอัน
โอ้มันเป็นหู้เนาะ
เป็นหูแหม
ใส่ขาย่องเขาในหู้เราปีนขึ้นโดดย้วยเลย
ปีน
ป้าโต โอเคพี่น้อง
เก่งนี่ดิ
เอาไปตะสร้างมานั่งเฝ้า
ตัวได้กินแซนด์วิชใช่ปะ
โธ่
<laughs>
มันดีแค่ไหนได้จากมือเลย
ผู้ใดสอนผู้ใดบอก
เป็นลุงไทย
สบายดีพี่น้องสวัสดีครับแม่ เฮ็ดหยังกินคลิปนี่
ขี้แกงอันกระดูกหมูใส่เห็ด
แกงกระดูกหมูใส่เห็ดครับพี่น้องเด้อ ตอนไปรีวิว ก็เรียกว่าหมูสามชั้น <laughs> โอ้กระดูกหมูอ่อนมันนะพี่น้องเด้อ มันสิแกง เฮ็ดสู้พี่น้องกิน แซ่บๆ อันนี้ก็ฟักไว้เรียบร้อยครับผม อ่ะบ้านนี้แม่โคมอนเริ่มดังฟื้นดังทานคักจะเนาะฟื้นเพิ่นได้เต็มตะกร้าสองตะกร้าโอ้เอายังมาใส่มือข่อยก็ตื่นหมดพี่น้องเอ้ยมันเป็นยังไม่พอเบิ่งกันนะ โอ้นั่นนี่บ่นั่นนี่เบิ่งดู แต่จะไม่ได้ตะเกียงยังมาใส่มือข่อยคือยังขี้เข็บไตนี่ก็ตื่นหมด <laughs> มันข่อยยังเคยถือตะกี้เข็บตอดข่อยเลยย่าน จักเป็นยังไอ้เกิดมาเคยถือขี้เข็บตอดนับเทียบ่ได้เลยครับเว้ย
เจ้า
<laughs>
ผมเกิดมาเคยถึกตรวจสองเที่ยแม่งได้เข้าโรงพยาบาลสองเที่ยเลยผม
กับขี้เข็บนี่ โอ้ ไอ้ดูเทียเลยได้นะ อันนี้ก็ วัตถุดิบเจ้าคือมันชิมาหลายอย่างใช่ไหม
แกงใส่นี่แหละอ้อมใส่นี่แหละ
ตัว
จังแซ่บใส่หลายๆ
ครับ จะคือว่าเก็บผักอันบ่วงขนใส่ในข้างคิวหัวกำลังขึ้นงามพวกอย่างนี้ ไหนในหมอเพิ่นพี่น้อง
คอยเราเคยมาสร้างว่าจ้ะ
พี่น้องเลย เอ้าหมอหนึ่งขึ้นเป็นน้ำซีนี่ป่ะเนี่ย
ต้มมันนั่น
โอ้ตัวมงมีเนาะลืม
เอาสิเอาลงหม้อเด้อพี่น้องเด้อ เอาลงเลยเนื้อหมูเขาก็สุกละเอาลงไปเลย แกงเต็มหม้อไปเลย นี่ยังอ่ะ
โอเคจ้า
ปลาแดกด้วยพี่น้องตองปลาแดกใส่ เฮ็ดกับบักบวบสุกพร้อมกันคน
เบิดพอดีปลาแดก
ไปซื้อมื้อนี้อันมื้อนี้ปลาร้าเบิดมื้ออื่นพุ
แซ่บแฮงได้ปลาแดก กินเบิดเลย โอเค
ตัวบรรยากาศเนาะ ทางนี้ก็ซ่อมไฟว่าพอ เอาม่วนก็เฮ็ด แกงอันนี้เพิ่น
ตัดสายไฟมาใส่ในรถนี่
ซื้อมันซื้อวางในก่อนแนวกินมื้อนี้แม่ ออมกระดูกหมูใส่ใบอีตู่บ่
ไปยังก็ได้
บรรยากาศร่มแห้งขนาดพี่น้องเลย เอาพี่น้อง
เปิดแฟลชนะคะมันมืด
คักขนาดนาแซ่บขนาดพี่น้องเลย
ดำอยู่นั่นมาให้อ้ายอีก
สุดท้ายท้ายสุดก็คือ คุณตู่
ผักนางตู
รักนั่งตูลงไป ผักนั่งตูเนี่ยก็หอมอีหลีเลยพี่น้องเลย
ที่เขาแซ่บขนาดพี่น้อง
เป็นผักที่ แซ่บใส่แนวกินนี่หอมห่วยๆเลย
เขา
เอาพี่น้องวันนี้ก็ครัวซีนเนาะล่ะเนาะเฮากินบ่หมดเนาะ
ครับตัวกินตัว
<laughs> ครัวกินเสียดายเอามันคือยังว่ายังหลายอยู่คือยังซ้ำนี่บัดนี้
เดี๋ยวกินครับ อันไหนก็
แจกว่าเอาความมันสัตว์อีกเด้นี่มันว่า
ทุบหน่อยกินหน่อยนึง
<laughs> หรือว่าลิลลี่ สิ
มาพี่น้อง
ป้าดตัว คักเลยวะ
อร่อย ความอร่อยนี้ยกให้ไปเลย
ตัว จ้า ไปไหนมา ระวังมันหยดใส่ขุมตานะลูกนะ ระวังขุมตานะ
มาพี่น้องมากินข้าวกันมันข้าวแรงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาแกงเห็ดร้อนๆครับ
เราต้องเอายัดมาเขาไม่มีเบิดแล้วเอาไว้หนาจังเลย
ครับ
สวัสดีครับ
แกงเห็ดร้อนๆ
ครับ
หนาไพ่หนามัน
มาอันนี้มาพี่
จะมาได้ไกลกัน
เงี้ยเก็บของเหลือเลยนะพี่น้อง
แซ่บบ่
เดี๋ยว
แซ่บไรเนาะ
มันว่าแล้วพี่น้องลูกไปได้จับกล้องแรกว่าเงี้ยนี่นะ ก็ที่ได้ใต้คลิปเนี่ย ทำกินอะไรบ้าง
เทคแล้วเทคอีกดิ
โอ้ไม่นะ
อะไร
ครับครับมาไปเมื่อถามไง
แซ่บเด้อ
โอ้ลืมสด
ไป ใส่หมักบวบหน่อยเนาะหมักบวบอ่อน
เขาเรียกว่า
หวานๆนะ
แกงเห็ดหรืออ้อมเห็ดหรือพี่นั่ง
อ่อนมันดูหมูเทส ใส่บวบ ใส่น้ำยานาง
เจ้า
หมักบวบเนี่ยนะอ่อนๆหวานๆ แขวบดี
เป็นอย่างมันที่ขัดตัว
เริ่มสิเป็นรู้ว่า
แต่ไปตัวมันเล่นมันพี่น้อง เอา มาทำยืดชิ้นใหม่ก็ได้เอามา มันใกล้
นี่แหละ
มันเป็น รสชาติกลมกล่อมบ่
อืม
ใครก็แกงแต่เห็ดอยู่เลย
ว่า หอมหอมแบบ
มัน
อืม
ครับ
อ่ามันมีเจ้ากัดมันมีรอบอย่างนี้มันยังไข่เจ้า นั่นเนี่ย นี่มันยังไข่ หนาไปหนามันนะไข่ก่อน
ใส่จานของ
มันยังไข่เนาะ
ครับ
รู้แสบพี่น้องเลย อืม
ปลาหมักบวบมาบวบมันหวาน
มันร้อนเนาะ
อืม
มีแฮง
คือความหวานอ่ะ
อืม แบบ เราไปกินของมันได้ก่อนเลย
ใส่เบื่อจักหน่อย
อืม
เอาละกินกันไปจนเลิกกัน อาหารออกมาน้ำกัน
อืม
คืออิ่มไว้ค่ะ
นี่กินไหมล่ะ
กินได้ละมันไปกินขนม ไปเลยแล้วจ้า
อืม
ไปกัน
คือเป็นแบบ
อืม เราที่เนี่ยยิ่งขวดยิ่งแซ่บนะครับ
เนาะ
กินผู้เดียวมันเป็นถ้วย อาหารหมัก ก็เป็นยังไงหมักอาหารแบบนี้พี่น้อง
อืม มาไปกินมาเนาะ
ครับ
เอาอาหารแพงๆก็มักอยู่ฮะ
ว่าไปได้กินของข้าวของหวานได้กันเลยเนาะ มามันยับมาใกล้เนี่ยล่ะข้าวของหวานลิ้นอิ่มแล้วก็สวยไปสวยมันหมดพี่น้อง ยังไม่ได้ว่าใกล้หนาไปเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาเลยจำเต็มที่
แต่ว่าถ้ากินเห็นคุณประโยชน์มันก็หลายอย่างเนาะได้ทั้งเนื้อทั้งผัก
อืม
เป็นผัก
อ๋อก็หมายคือว่าอาหารครบหาหมู่จ้ะ
ครับ
อืม
เอามันมาหวาน
แล้วก็แซ่บพร้อม
เอาอีกแขน อืม
ๆก็บ่เอาออกให้แน่ ช่วงชื่อบ่เอาออกฮะ
อ๋อผมก็เห็น ผมก็เห็นว่า เนี่ยสัญชาตญาณคนเนาะ เขาอุตส่าห์บอกแต่ยังมีรายการทั่วออกให้แน่เลยพี่น้อง มีรายการให้เขาอีกเลย ที่ไอ้เขาคิดปากให้ตู้รู้อยู่ในของก็เห็นบอกนะคลิปผ่านมากเลย อันนี้ยุแกนมันยังว่าหลบอันยุปากกับที่บริหลบเด้อ
อืม แซ่บอีหลีครับ
โอ้ยว่าไปกินมดมือหน่อย
นัว
กินมดมือว่าไปไป
กระต่ายญี่ปุ่น ยามแลงกินข้าวหลายคนก็แซ่บเนาะ
ครับ
พร้อมหน้าพร้อมตา
ชีวิตประจำวันนะพี่นางเนาะกินแล้วก็ตื่นยามมื้อเช้าก็กินใหม่คือเก่า
คนเฮาก็สิมีเพียง
ครับ
กินเนี่ยละเงินหามาเพื่อหยัง
ครับแม่น
ก็เพื่อเลี้ยงครอบครัว
แม่น
เพื่อซื้อกิน
หาอยู่หากินเนาะครับ
หาอยู่หากินไป
ครับ
มีเสื้อผ้านุ่ง
ครับ
มีเงินอยู่มีข้าวกินแค่นั้นแหละคน
ความสุขเนาะพี่นาง
พื้นฐานคนเฮาแต่ละคนบ่คือกัน การใช้ชีวิต บางคนก็มักสังคมบางคนก็บ่มักสังคม ถ้าเฮาบ่มีสังคมเฮาก็อยู่แต่ครอบครัวเฮา
ครับ
มาเด้อตั้งมุมนี้นะงาม จัดเยี่ยมเลย มุมนี้สวย จังหน่อย อะไร เนี่ย ท้องกันท้องกัน
ชีวิตมนุษย์เนาะพี่นางก็บ่มันก็บ่ได้อิหยังแตกต่างกันหลายดอกเนาะ คนเราก็ต้องใช้
คนเฮาก็สิดีกว่ากันแน่กะ
ครับ
คนที่เพิ่นมีเงิน
ครับ
ไปรอบโลกเห็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นเกิดมาเพิ่นมีเงินเพิ่นมีฐานะ
อืม ครับ
คือถือว่าชีวิตคุ้มค่า
แม่นบ่
เฮาก็ บ่ได้ไปไสก็อยู่เฮือนเด้ เฮามองคนเฮาก็อย่าไปมองคนที่เขาสูงกว่าเฮา
ครับ
ถ้าเฮามองคนที่เขาสูงกว่าเฮาก็เกิดเป็นความด้อย
ครับ
เออเอาพี่
ด้อยนะ
เอามานี่เนาะลาเนาะลังไม่กันพี่น้องสำหรับที่ลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ